นี่เป็นรถเมล์นะฮะที่วิ่งขวามาตลอดเลย แล้วก็จะมาปาดเข้าข้างหน้า นี่สภาพรถติดอยู่แล้วนะฮะตรงข้ามกับเดอะมอลล์ท่าพระ คือรถเอกชนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยรถร่วมเนี่ยนะ เดี๋ยวเราลองดูผมจะซูมให้ดูจะวิ่งขวาแล้วก็ไปปาดเข้าข้างหน้าเห็นไหมฮะ นี่คือจราจรไทยฮะ ผมว่าจะมาตั้งกฎนู่นนี่เนี่ยปรับรถเมล์ก่อนเลยฮะ เนี่ย มีหลักฐานเลยฮะนู่นเลยฮะ สาย81ก็เช่นเดียวกันนะฮะถนนเพชรเกษมเนี่ยจะวิ่งขวาลูดเลยเพราะรถไฟฟ้า สร้างรถไฟฟ้าอยู่ วิ่งขวาแล้วก็มาปาดเข้าหน้ารถ หน้าป้ายรถหน้าห้างเดอะมอลล์บางแคเนี่ยโอ้โหรถติดมากนะ อย่างเงี้ยรถเมล์ก็วิ่งเลน2ละ ซึ่งตามที่ประกาศเนี่ยรถสาธารณะเนี่ยรับจ้างขสมกเนี่ยต้องวิ่งเลนซ้ายสุดนะฮะ เลนซ้ายเนี่ยเลี้ยวยากอีกเพราะมีรถเข้าซอยแล้วก็แท็กซี่เยอะฮะ เนี่ยแท็กซี่ทั้งนั้นเลย เราจะเห็นเลยว่าแท็กซี่เพียบเลยเนี่ยรถเมล์108ก็วิ่งเลน2ละเพราะเลนซ้ายมันรถเมล์จอดอ่ะ เขาก็ไปกันไม่ได้เนี่ย นี่คือประเทศไทย รถเมล์วิ่งเลน2เนี่ยคันนี้เลยนะฮะเมื่อกี้นี้5721-161แล้วมันก็ไม่ไปนะฮะมันจอดเสร็จแล้ว นี่คือประเทศไทย เนี่ยนะฮะก่อนจะไปตั้งรถเสียต้องปรับ รถจอดต้องยกเนี่ย ผมว่าแก้รถเมล์ก่อนดีกว่านะฮะ เนี่ยรถเมล์ตัวดีเลยนะฮะ จอด เลน2จอดแช่นะรถเอกชนเนี่ยตัวดีเลยนะฮะ มีรางวัล ขายตั๋วได้เป็นร้อยละเท่านี้เท่านี้นะฮะรางวัลนำจับรางวัล เขาเรียกอะไร commission incentive เนี่ยตัวดีเลยนะฮะ ชาวบ้านพี่น้องประชาชนก็รถติด เนี่ยตรงเดอะมอลล์ท่าพระจะเลี้ยวซ้ายไปเส้นราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์เนี่ยเลี้ยวไม่ได้เพราะรถเมล์มันวิ่ง2เลน ไอ้รถ ชาวบ้านเนี่ยประชาชนเนี่ยก็จะวิ่งเลนซ้ายเพื่อรอเลี้ยวก็ไม่ได้มีป้ายรถเมล์ นี่คือประเทศไทย ฝากไว้ครับกับวิดีโอนี้